หลวงพ่อมุ่ย วัดดอนไร่ พระผู้บริสุทธิ์และพุทธาคมแห่งเมืองสุพรรณบุรี หลวงพ่อมุ่ย พุทธรจิโต แห่งวัดดอนไร่ อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี นับเป็นพระคณาจารย์ยุคกึ่งพุทธกาลที่เกียรติคุณชื่อเสียงโด่งดังที่สุดของจังหวัดสุพรรณบุรีอีกรูปหนึ่ง มหาชน เคารพศรัทธา และต่างหลั่งไหลไปกราบขอพรจากท่าน ด้วยความเชื่อถือศรัทธาในวัดปฏิบัติอันงดงาม และอำนาจพุทธาคมอันเข้มขลัง วัตถุมงคลของท่านทุกรุ่นจึงได้รับความนิยมอย่างสูงจวบจนปัจจุบัน ท่านมีอายุยืนยาวถึงห้าแผ่นดิน วาจาสิทธิ์ที่บ่งบอกถึงความขลัง ความเชื่อถือในพลังพุทธาคมของหลวงพ่อมุ่ยนั้น เป็นที่ประจักษ์อย่างชัดเจน จากเหตุการณ์สำคัญในพิธีปลุกเสกพระเครื่องยุทธหัตถีสุพรรณบุรี คราวหนึ่ง สมเด็จพระสังฆราช วัดมกุฏกษัตริยาราม ได้เสด็จมาเป็นประธานในพิธีปลุกเสกพระเครื่องยุทธหัตถีสุพรรณบุรี ซึ่งจัดสร้างโดย พระวิสุทธิสารเถระ หลวงพ่อถิ วัดป่าเลไลวรวิหาร สมเด็จพระสังฆราชจวน ทรงให้ความสำคัญกับหลวงพ่อมุ่ยเป็นพิเศษ และได้ตรัสเรียกหาเพื่อเข้าเฝ้า จากนั้นจึงได้ตรัสถามหลวงพ่อมุ่ยด้วยความสนพระทัยว่า ทำไมท่านเสกจึงขลังนัก หลวงพ่อมุ่ยได้ถวายคำตอบที่เรียบง่าย แต่เปี่ยมไปด้วยสัจธรรมอันบริสุทธิ์ว่า หากจะขลังก็คงขลังที่ความดี เพราะตั้งแต่เกล้าบวชมาเกล้าไม่เคยทำชั่วเลย สมเด็จพระสังฆราชจวนทรงชื่นชมในคำตอบของหลวงพ่อมุ่ยเป็นอย่างมาก เพราะคำตอบนี้ได้เผยให้เห็นถึงรากฐานที่แท้จริงของอำนาจจิตและพุทธาคม ซึ่งมิได้มาจากคาถาอาคมเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากความบริสุทธิ์แห่งศีลและวัดปฏิบัติอันดีงามตลอดชีวิตสมณะของท่านนั่นเอง